สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับงานใบตองนะคะ ของใช้นะคะก็คือเอาใบตองนี่แหละ มาทำของใส่อาหารนะคะ แต่วันนี้ก็อยากให้เด็กๆรู้จักอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำงานวันนี้ก่อนนะคะ ได้แก่ใบตองนะคะ นี่คือใบตอง กรรไกร นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ ไม้กัดนะคะ เราเตรียมพร้อม ถ้าเราไม่ใช้ไม้กัดเราก็ใช้อะไรคะ ใช้แม็กแทนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะให้เด็กๆทำกระทง สี่มุมนะคะ กระทงสี่มุม นะคะ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือวงกลมจะใช้ถ้วยก็ได้ หรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นวงกลมนะคะ ให้มาวัดลงที่ใบตองนะคะอันนี้กระทงสี่มุมนะคะ เราต้องตัดใบตองให้เป็นทรงกลมก่อนนะคะ เราใบตองมาประกบกัน นะคะ เสร็จแล้ว ใช้ วงกลมนะคะ วงกลมตรงนี้ก็คือจะเป็นถ้วยก็ได้นะคะ หรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นวงกลม หลังจากนั้นก็ใช้ดินสอนะคะ หรือปากกาก็ได้นะคะ ขีด วงกลมนะคะ เสร็จแล้วเราใช้กรรไกรตัด นะคะ แต่ใบตองเราต้องเช็ดก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราไปใส่อาหารนะคะ เมื่อตัดใบตองนะคะ ตัดให้เป็นวงกลม ตามที่เรา วัดไว้เมื่อตะกี้นะคะ ที่เราขีดไว้นะคะ ตัดไปให้ได้วงกลมออกมานะคะ โอเค เราได้แล้วนะคะนี่ นะคะเมื่อได้วงกลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจับมุมสี่มุมนะคะ มุมด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ ตั้งขึ้นมาหนึ่งมุมก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ได้แล้วนะหนึ่งมุม จับนะคะ เอาขึ้นมาลักษณะแบบนี้ เอานิ้วสอดเข้าไปนะคะ แล้วดันขึ้นมา เสร็จแล้วนะคะ ใช้แม็กหรือไม้ ใช้แม็กหรือไม้กัดก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้แม็กก็กดลงไป เราได้แล้วนะคะหนึ่งมุม พอเราจะทำมุมที่สองมันจะตรงกันข้ามนะคะ ตรงกันข้าม ขึ้นมาแบบนี้ นะคะ นี่คือมุมที่สองนะ เวลาเรากดหรือว่าเราทำมุมเนี่ยเอานิ้วนะคะ ลงไป นะ วงกลมจะใช้อะไรก็ได้ จะใช้ถ้วยหรือแก้วก็ได้นะคะ ที่เราต้องการนะคะ และแต่ขนาดไซส์ที่เราอยากได้ เมื่อเราได้มุมที่สองแล้วต่อไปมุม3กับมุม4นะคะ มันก็จะตรงกันข้าม อันนี้ก็คือมุมที่3นะคะ เมื่อเราได้แล้ว ใช้ไม้กาดหรือแม็กนะคะ นี่คือมุมที่3ต่อไปมุมที่4มุมที่4ก็จะตรงกับมุมที่3นะคะ กดลงไป เราจะได้แล้วกระทง4มุมนะคะอันนี้คือกระทง4มุมนะ มุม1มุม2มุม3มุม4นะคะก็จะตรงข้ามกัน อันนี้คือรูปแบบของกระทง4มุมนะคะ กระทง4มุมนี้สามารถที่จะ ไปใส่ ห่อหมกก็ได้หรือทำขนมใส่ในนี้พวกตะโก้อะไรเนี้ยได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือกระทง4มุมนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับการกระทำนะคะ กระทง4มุมจากใบตองแต่ถ้าเราไม่มีใบตองในการเรียนการสอนที่จะให้เด็ก รู้จักการทำกระทงเราสามารถใช้กระดาษทำก็ได้นะคะใช้กระดาษ A4 ธรรมดานี่ค่ะ อย่างน้อยให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติได้นะคะ นี่ใช้กระดาษ A4 พับครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อที่จะทำกระทง4มุม นะ แล้วเราก็วัดวงกลม ลงไปนะคะเอาดินสอขีดนะคะจะเป็นถ้วยหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นรูปร่างวงกลมแบบนี้ นะคะ เมื่อได้วงกลมแบบนี้แล้วตัด กรณีที่เราจะสอนเด็กและบังเอิญแถวโรงเรียนของเรามันไม่มีใบตองนะคะเราสามารถให้เด็กเรียนรู้ได้โดยการใช้กระดาษนะคะห่อ กระดาษก็ใส่ของได้เหมือนกันแต่ให้ใส่ของแห้งนะคะ แบบนี้เราตัดออก นะคะ ได้วงกลมเสร็จแล้วเราก็จับเป็นมุมเหมือนใบตองนี่แหละนะคะจับขึ้นมา4มุมนะคะเหมือนกันหักเข้าเหมือนกันใช้ไม้กัดก็ได้หรือจะใช้แม็กแล้วแต่เรานะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะคะทำอาหารจะใช้แม็กมากกว่า ในการทำกระทงเพราะว่ามันรวดเร็วนะคะ รวดเร็วในการเย็บ กระทงนะคะแล้วมันก็ไม่อันตรายด้วยเพราะถ้าใช้ไม้กัดบางครั้งอ่ะมันเสียบมือ นะคะ นี่ก็จะเป็นมุมที่3แล้ว นะคะ เด็กๆทำได้ทุกคนนะคะ นี่ เราก็จะได้ ใส่น้ำจิ้มก็ได้น้ำจิ้มในที่นี้คือพริกกับเกลือนะคะนี่ หรือจะใส่ อาหารแห้งเห็นไหมคะได้แล้วจากใบตอง ไอ้โทษทีค่ะจากกระดาษนะคะอันนี้คือทำจากกระดาษ อันนี้จากใบตองนะคะ เขาเรียกว่ากระทงสี่มุมนะคะ อันนี้นะคะ ติดตามได้ในช่องครูภคนันท์หานยืนนะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันค่ะในการทำ กรวยใส่ดอกไม้นะคะ สัปดาห์นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ